คนไข้ไรทุกข์อยู่สบายไรทุกข์สุขโศกไรโรคภัยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมั่นสมหมายมุ่งมาปรารถนาแต่สิ่งที่ดีงามความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าโชควาสนาเรื่องรุ่งพุ่งไพศาลคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองไหลมากกองพันขอให้เทพไทยเทวันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นวิมานใดๆจงมาส่งผลดลบันดาลให้กับโยมมันเกิดวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าโชควาสนาเรื่องรุ่งพุ่งไพศาลคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองไหลมากกองพันขอให้เทพไทยเทวันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นวิมานใดๆจงมาส่งผลดลบันดาลให้กับครอบครัวและตัวท่านจงมีแต่ความสุขสันต์ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
ตุ อิทัง สัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา เกือบ
อืม
ฝั่งนี้เยอะปะ
เยอะกว่าฝั่งนี้เยอะกว่า อืม พอ
ตกน้ำตายเลยนะ
ถ่ายแล้ว ตังขยับมานี่
ได้มันหนูจะได้ให้ไหมเนี่ย
ให้ให้หมดเลย อุ้ยดูอ่ะโอ้โห ว้ายพี่มาใหม่ดิพี่มาใหม่ดิ
เออปล่อยมัน สี่แยกไฟแดงโคกมะตูม
พรุ่งนี้ เราจะได้พบ อะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้